อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้สอนแล้วก็ใช้ซ้อมแล้วก็ชอบมากๆ Tri Magic Swing Plane นะที่สำคัญที่สุดนะครับ ในวงสวิงกอล์ฟเราเลย เขาจะทำให้เราเนี่ย keep triangle เนี้ยได้ตลอด คนที่ชอบ triangle แตก chicken wing ก็ช่วยได้ ถ้าเราไม่ใส่บางคนเราจะเป็นแบบนี้ครับ แขนพับสามเหลี่ยมแตก
อืม
ทำให้ไม้เนี่ยมีสิทธิ์เข้าใน maintain มุมของมือไม่ได้เลย บางทีหัวไม้เร็ว มือยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมครับ แตกละหันปุ๊บอีกไม่ได้ละ
เข้าในเลย
เราก็จะให้มีอันเนี้ยเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึก keep สามเหลี่ยมเนี้ยไปได้ตลอดเวลาพร้อมกัน ถามว่าใช้ทำอะไรได้อีกใช้ซ้อมลูกสั้นได้ดีมากๆ คนที่ชิปมีชึกมี top แก้ได้ เพราะว่าจะรักษาสามเหลี่ยมเนี้ยไปด้วยกันได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับ มันก็จะไปด้วยกันแล้วเราก็หันกลับไป จะบังคับให้ sync กับ body ร่างกาย มือกับตัว บางคน chicken wing มือไปถึงนี่เลยแขนเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับถ้าเราไม่มี
ครับ
triangle เราเห็นเลย แต่ถ้าเรามีเราหนีบสามเหลี่ยมไว้
อืม
chicken wing เราหาย
โอ้
หายแน่นอนมาดู mini chip ง่ายๆ เราจะรักษาและ maintain สามเหลี่ยมได้ง่ายแค่ใส่ปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปสนใจละเสร็จแล้วก็ push ไป
โอ้โหดูง่ายเลยอ่ะ
โอ้ชิป พื้นฐานของลูกชิปที่เป็นสามเหลี่ยม ก็คือพื้นฐานของวงสวิงที่ดี ดังนั้นเราเอาไปใส่ตีได้เลย
อืม
เวลาที่เราใส่ตีมินิสวิงของเราก็จะดีขึ้น
แล้วต้อง โอ้โห